สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านไปร่วมงานมงคลสมรสที่โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพมหานครไปกันครับ วันนี้ผมเดินทางออกจากจังหวัดสมุทรสาครสี่คนท่านผู้ชม ออกบ้านประมาณตีห้าเศษท่านผู้ชมครับ ขึ้นทางด่วนท่านผู้ชม ถึงแล้วครับมางานแต่งครับ งานแต่งโรงแรมโนโวเทล สมุทรปราการครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถึงโรงแรมโนโวเทลสถานที่จัดงานแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ขาวเต็มไหม ขึ้นอะ เป็นยังไงไล่นะ
ผู้ชมน้ำตก น้ำตกน้ำตก โรงแรมนี้ไม่เคยมาท่านผู้ชมก็เลยขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยครับ ถึงแล้วครับท่านผู้ชม ถึงโรงแรมแล้วครับท่านผู้ชมครับ ด้านใน ตอนนี้เข้าไปในห้องสถานที่จัดงานแล้วท่านผู้ชม ก็เห็นบรรดาญาติพี่น้องมาเยอะท่านผู้ชม ถึงโรงแรมแล้วครับท่านผู้ชม ห้องรับรองอาหารเช้าท่านผู้ชม
แค่นี้แหละไม่ยากกดอย่างเดียว เดี๋ยวไปเจอ
นี่เตรียมพิธีแห่ขันหมากครับท่านผู้ชมครับ บรรดาญาติเจ้าบ่าวเจ้าสาวเยอะท่านผู้ชม โนโวเทล ความจริงผมเป็นญาติเจ้าสาวท่านผู้ชม แม่เจ้าสาวชื่อทองร้อยตริตโนท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ได้เวลาทำพิธีแห่ขันหมากท่านผู้ชม เตรียมพิธีครับท่านผู้ชมเตรียม
ขบวนขันหมากของไม่อยู่เนาะ อืม ไปยังไง
ฝั่งที่นั่งด้านขวาน่าจะเป็น ญาติฝ่ายเจ้าสาวท่านผู้ชม นี่เป็นที่นั่ง ใช่ครับนี่บรรดาญาติฝ่ายเจ้าสาวท่านผู้ชมท่านผู้ชม จัดเจ้าสาว ขันหมากมาแล้วก็ท่านผู้ชมขันหมากมาแล้วครับ
พอไหม มันต้องยังไงอ่ะ ต้องยาวกว่านี้อีกเหรอ ตอน outing ไง outing ไม่ได้พลิกเลย
ได้แล้วได้แล้วเอาหมอลำ
รักที่ รักเม รักเม รักเม
อ่าผ่านคุณพ่อแจกซองเลยค่ะคุณพ่อค่ะ ส่งไปต่อประตูถัดไปเลยนะคะประตูนี้ทำยังไงถึงจะผ่านไปได้คะคุณพี่คนสวยค่ะ
คนอื่นเขาให้บอกรักกันแล้วหนูขอแบบว่าคำรักที่ไม่มีคำว่ารักบอกให้พี่เมย์ได้ยินได้ไหมคะ
ข้อความบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก
ต้องตะโกนจนพี่เมย์ได้ยินนะไม่งั้นไม่ผ่านนะ
รักที่ไม่มีคำว่ารัก
ใช่
บอกไหม
เหมือนเดิมทุกวัน
เขาไม่ได้ยินหนูบอกว่าต้องให้เขาได้ยิน
เชิญเลยค่ะค่ะต้นกล้วยต้นอ้อย เขาไม่ยอมเข้าค่ะ เขารอเขารอไก่แต่ว่าขันหมากอื่นๆนะคะเรียนเชิญค่ะขออนุญาตนะคะหลีกทางนิดนึงนะคะขอเชิญค่ะคุณพ่อค่ะเชิญค่ะ
ความจริงเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวการศึกษาดีทั้งคู่ท่านผู้ชม มีการงานดีครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อย เจ้าบ่าวนะคะได้มอบนะคะในส่วนของพานขันหมากเอกนะคะให้กับผู้ใหญ่ของทางด้านฝ่ายเจ้าสาวนะคะแล้วเราก็จะได้เก็บภาพกันด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ ได้เลยค่ะคุณท็อปมาเลย ทีละหนึ่งพานนะคะเดี๋ยวมอบทีละหนึ่งพานนะขอเป็นธูปเทียนแพก่อนนะคะคุณท็อป เจ้าสาวรอก่อนค่ะคุณท็อปนั่งก่อนค่ะคุณท็อปค่ะฝ่ายเราแล้วก็เรียนเชิญคุณลุงค่ะคุณลุงค่ะเดี๋ยวมอบพานให้คุณพ่อคุณแม่ ขันหมากโทก็ตัดวางนะคะบริเวณที่โต๊ะที่จัดเตรียมไว้ได้เลยวางเป็นคู่ๆได้เลยนะคะ ค่ะ มองกล้องนะคะ ยิ้มให้พี่ช่างภาพนิดหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะต่อไปค่ะพานแหวนค่ะ พานแหวนค่ะน้องชายนะคะน้องพีนะคะเป็นผู้ถือมาอาจารย์พร้อมหนึ่งสองสองฝ่ายทั้งฝ่ายเจ้าสาวและฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะสามารถเข้ามานั่งนะคะบริเวณด้านในพิธีการของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะพี่ๆค่ะเข้ามานั่งกันก่อนได้ค่ะทุกท่านที่ยืนอยู่นะคะตรงนี้ยังว่างนะคะเข้ามานั่งก่อนได้เลยค่ะนั่งให้เต็มนะคะเพื่อที่เราจะได้เป็นบุคคลสำคัญนะคะเป็นสักขีพยานค่ะในช่วงของพิธีการมั่นหมายนะคะที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะ เรียนเชิญเข้ามานั่งกันก่อนได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะได้เริ่มในส่วนของพิธีการมั่นหมายอย่างเป็นทางการในวันนี้นั้นนะคะ ว่าคุณอรวรรณจันทรนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นบุตรสาวคนสวยของทางด้านคุณพ่อสุทินนะคะ จันทรและนะคะคุณแม่ทองสร้อยตะรินโนนะคะ แล้วก็เจ้าบ่าวของเราสุดหล่อวันนี้นะคะ คุณท็อปค่ะ นันทพงษ์เปรมปรีนะคะ ก็เป็นลูกชายนะคะของทางด้านคุณพ่อว่าที่ร้อยตรีอำนวยเปรมปรีแล้วก็คุณแม่บุญภาเปรมปรีนั่นเองค่ะสองฝ่ายนะคะ พร้อมแล้วเจ้าบ่าวของเราก็พร้อมแล้วนะคะ พิธีการต่อไปก็จะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการเจรจาสู่ขอ ก่อนที่จะไปช่วงนั้นคุณพ่อคุณแม่ขาขออนุญาตนะคะ ทุกท่านนั่งขึ้นเก้าอี้ได้ไหมเอ่ย เราจะได้หลังตรงอ่ะหล่อๆ smart smart คุณแม่ก็สวยๆเลย เจ้าบ่าวขาหล่อๆไว้นะ เดี๋ยวเก็บภาพนะคะ มองไปที่พี่ช่างภาพนะคะ พี่ช่างหลักของเราก่อนนะคะนะคะ ช่อดอกไม้จากทีมงานนะคะ บริเวณตรงกลางก่อนนะ เก็บภาพหล่อๆก่อนยืนเก็บภาพหล่อๆนิดนึงนะคะ เรียบร้อยคุณท็อปขาเดินไปรับตัวเจ้าสาวของเราค่ะทุกท่านคะขอเสียงปรบมือส่งกำลังใจให้เจ้าบ่าวของเราด้วยค่ะ เราก็จะส่งกำลังใจไปช่วยนะคะ กับทางด้านเจ้าบ่าวที่จะไปรับตัวเจ้าสาวหรือว่าคุณเมย์นั่นแหละค่ะท่านคะก็มีทั้งทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนาะอันนี้เลยค่ะเขาบอกว่าขนเงินขนทองเข้าบ้านนี่นะคะ แล้วก็ยังมีขนมเปี๊ยะค่ะ ขนมเปี๊ยะนี่เขาหมายถึงความเป็นปึกเป็นแผ่นนะคะ รักใคร่กลมเกลียวกันนะ ของทั้งสองวงขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับบ่าวสาวของเราด้วยค่ะ ว้าวนะคะ ยืนตรงกลางก่อนนะคะ เดี๋ยวได้สวัสดีแขกก่อนนะคะ ยืนตรงกลางด้านหน้าโต๊ะเลยค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ส่งดอกไม้ให้น้องทีมงานได้เลยค่ะอ่ะบ่าวสาวค่ะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนขึ้นเวทีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้ง ค่ะแล้วก็เรียนเชิญค่ะบ่าวสาวนะคะ นั่งประจำที่ได้เลยค่ะ อืม ค่ะ ชัดมากค่ะคุณแม่ <laughs> ค่ะพร้อมแล้วคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านที่โต๊ะสินสอดของเรานิดนึงค่ะ ลุกขึ้นมาเลยค่ะคุณแม่จ๋ายืนบริเวณด้านข้างโต๊ะสินสอดได้เลยค่ะ โอเคอึ๊บอ่า คุณแม่คะ กรีดเงินนะคะ นิดนึงอ่าหยิบเงินขึ้นมาค่ะ อ่า ปกติคุณแม่นับเงินยังไง เออ นี่นี่มืออาชีพนะคะ มืออาชีพนะคะ
ต้องขออภัยท่านผู้ชมครับ
โอ้โห อย่างรวดเร็วมากค่ะคุณแม่สวยงามค่ะ
ถ่าย วิดีโอรูปคุณแม่นับเงินไม่ทันท่านผู้ชม
อ่า คุณแม่พร้อมนะ อย่างที่ซ้อมนะหนึ่งสองสามอึ๊บโอ้โอ้ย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  โอ้โหคุณแม่คะคุณแม่คะคุณแม่หนักมากคุณแม่หนักมากโอ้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 โห สุดยอดมืออาชีพของแท้นะคะ เอาอย่างนี้คุณแม่คะแบกเอาไปฝากไว้กับบุคคลที่ไว้ใจได้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเพิ่นเล่นมุกกันบอก มุกเนาะเออ อ่ะเอาแบกโอ้โอ้ยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเซมาตรงนี้นิดนึงค่ะเซมาฝั่งนี้สิคะกล้องอยู่ตรงนี้เอาเอายังไงมันบ่ไหวเนาะมันหนักอีหลีเอามีกระเป๋าใส่บ่อาเก็บไปที่ปลอดภัยก่อนจ้ะโอ้โหน้ำมันหมายของเรานะคะก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะได้ขอปรับเปลี่ยนสถานที่บนเวทีแห่งนี้เป็นการรับไหว้ หนึ่งชิ้นใช่ไหมคะงั้นส่งให้ก่อนเลยค่ะคุณแม่หนึ่งชิ้นนะคะ คุณแม่คะวางที่ตักเลยค่ะวางที่ตักเลยอ่ะพี่ชายหนึ่งชิ้นวางที่ตักเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วอ่าบ่าวสาวมองกล้องเพื่อนๆที่ติดกล้องมองนะหนึ่งสอง
เรียบร้อยครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะและพานธูปเทียนแพค่ะเป็นการอ่ะคุณยายคนแรกแตะที่พานนิดนึงส่วนท่านอื่นๆแตะที่ข้อศอกส่งต่อต่อกันได้ค่ะไม่เป็นไร ฝากซองให้บ่าวสาวนะคะยื่นได้ค่ะฝากซองกันไปนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วทางด้านบ่าวสาว วางของที่
ครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณทั้งสี่ท่านค่ะลำดับต่อไปเรียน ค่ะเก็บซองให้เรียบร้อยค่ะบ่าวสาวค่ะแล้วก็ ส่งมอบของขวัญนะคะเดี๋ยวส่งให้ท่านแรกท่านแรกจะได้ส่งต่อๆมาให้นะคะ อ่าส่งต่อๆมาให้ได้ <laughs> ค่ะ และก็มองกล้องพร้อมกันนะ เก็บภาพนะ ค่ะ เก็บซองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมอบของขวัญให้กับผู้ใหญ่ค่ะ อ่าโอเครับส่งต่อก่อนนะคะ โอเค ส่งต่อกันไปก่อนค่ะ รับง่ายๆนะคะ ส่งต่อกันค่ะ ค่ะ แล้วก็วางที่ตักนะคะ เก็บภาพก่อนค่ะ
นะครับกล้องนี้นะครับกลางครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง นะครับหนึ่งสองสามครับ นะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะบ่าวสาวพนมมือไว้ที่หน้าอกค่ะ และนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาค่อยๆนะคะคล้องมาลัยมงคลให้กับลูกๆพร้อมกับอวยพรไปด้วยนะคะ คล้องไปอวยพรไปนะคะบ่าวสาวยิ้มไว้นะคะ รับคำอวยพรจากคุณพ่อคุณแม่ จัดให้สวยงามจัดให้ตรงนะคะ
เอามือจับไหล่อ่าลูกสาวลูกชายได้นิดหนึ่งโอเคหนึ่งสองสามยิ้ม
แปดนะคะ ลงบนศีรษะของคู่บ่าวสาว พร้อมกับอวยพรให้ทั้งคู่ค่ะ พักผ่อนก่อนค่ะ ต่อไปคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเชิญค่ะ
พูดนางขางนะตึงว่านั่น
เขาเขาบ่เสียใจ ได้แล้วหลักฐาน โอเค มา ได้แล้ว
เรียนเชิญนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ
ตอนนี้ได้เวลารับประทานอาหาร ร่วมฉลองมงคลสมรสท่านผู้ชม โต๊ะจีนท่านผู้ชมอาหารอร่อยครับท่านผู้ชม
คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง หัวใจต้องการเธอเป็นนิทาน ที่จะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรจะเท่านั้น ทั้งหัวใจฉันมีเธอ
เสียงปรบมือให้อีกหนึ่งครั้งค่ะ
เพียงคนเดียว Don't you be
ตอนนี้ได้เวลาเจ้าสาวโยนดอกไม้ท่านผู้ชม นี่คือคนที่โชคดีรับดอกไม้จากเจ้าสาวท่านผู้ชม
ไป
ครับงานมงคลสมรสครั้งนี้ก็จัดได้อย่างหรูหราท่านผู้ชม ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ครองรักกันนานๆมีความสุข ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะท่านผู้ชมมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ
นานได้ไหม ที่อยากจะเก็บทุกทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้ นานๆเพราะเธอคือความสุขของฉัน สัญญาจะดูแลจนวันสุดท้าย จะรัก
สำหรับคลิปนี้หากดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ